สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศกระทรวงการคลังออกมาแจ้งแล้วนะคะว่าการประกาศผลบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รวมไปถึงเงื่อนไขในการรับสิทธิ์ต่างๆรอกระทรวงการคลังแจ้งอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 30 มกราคม 2566 และทางช่อง Esan Zap ก็ขอภาวนาให้ทุกคนนะคะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคนที่ลงทะเบียนผ่านในการคัดกรองรอบแรกส่วนรอบที่ 2 ที่จะมีการประกาศให้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคนค่ะในส่วนของการประกาศครั้งนี้ผู้ที่ผ่านต้องทำอย่างไรผู้ที่ไม่ผ่านต้องยื่นอุทธรณ์แบบไหนรวมไปถึงในเรื่องของการเปิดบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็มีการจ่ายเงินกรณีเป็นเงินสดในอนาคตของทางกระทรวงการคลังจะต้องดำเนินการอย่างไรผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต้องเปิดบัญชีแบบไหนนะคะหากเดินทางไปเปิดบัญชีด้วยตัวเองไม่ได้วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศการประกาศผลบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 30 มกราคมเป็นต้นไปใครที่ได้รับสิทธิ์นะคะก็สามารถยืนยันตัวตนผ่านทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ได้เลยแล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปด้วยนะคะส่วนใครที่บัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุก็ให้รีบดำเนินการไปทำบัตรประจำตัวประชาชนตัวใหม่ให้เรียบร้อยเป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะคะกรณีคนที่ผ่านนะส่วนใครที่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดอยู่แล้วก็ดำเนินการยืนยันตัวตนกับทางธนาคารได้เลยค่ะการยืนยันตัวตนจะยืนยันผ่านเครื่อง EDC เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องยืนยันกับหน่วยงานที่ทางกระทรวงการคลังเขากำหนดทีนี้ในส่วนของคุณผู้ชมที่ยื่นอุทธรณ์หรือว่าไม่ผ่านนะคะฟังให้ดีนะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนมีที่ดินทำกินไม่ผ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขของกรมที่ดินอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมฟังทางนี้กรณีที่เช็คตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่านแสดงว่าท่านไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐท่านต้องยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าหน่วยงานที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดภายใน 15-30 วันก็จะทราบผลได้เลยว่าท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่แต่ถ้าหากผ่านสิทธิกระทรวงการคลังคืนสิทธิย้อนหลังให้แต่ถ้าหากไม่ผ่านคือท่านไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะส่วนขั้นตอนการยื่นอุทธรณ์เป็นแบบนี้ค่ะ 1. ยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อยื่นอุทธรณ์เสร็จนะคะท่านปริ้นเอกสารจากเว็บไซต์ออกมาจากนั้นให้เดินทางไปตรวจสอบคุณสมบัติอย่างหน่วยงานที่มีการคัดกรองคุณสมบัติค่ะอย่างเช่นท่านยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่านในเรื่องของที่ดินท่านไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในเรื่องของที่ดินนะคะมีที่ดินเกินที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดแต่ท่านมองแล้วว่าไม่ใช่นะคะให้ท่านนำหนังสือที่ปริ้นเอกสารจากหน่วยงานที่รับลงทะเบียนหรือว่าจากทางเว็บไซต์ไปยังหน่วยงานที่ ท่านไม่ผ่านเกณฑ์อย่างเช่นที่ดินก็ให้ไปติดต่อที่ที่ดินนะคะ เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นนำเอกสารตรงนั้นกลับมายังหน่วยงานรับลงทะเบียน เพื่อที่จะมาตรวจสอบอีกครั้ง ขอรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หากผ่านเกณฑ์ 15-30 วัน จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หากไม่ผ่านเกณฑ์คือในปี 2566 จะไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้คือกรณีตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมยกตัวอย่างให้ทราบค่ะ ส่วนเรื่องของบัญชีธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน บอกไว้ก่อนว่าบัญชีที่จะรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีคนที่ผ่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ บุคคลทั่วไปนะ ท่านสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ผูกบัญชีด้วยหมายเลขโทรศัพท์อันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นแต่สำหรับผู้สูงอายุท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ยังไม่เคยเปิดบัญชีธนาคารเลย ในส่วนของทางธนาคารต่างๆนะคะ สำหรับผู้ที่ผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีผู้สูงอายุที่ไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคาร แล้วก็เปิดบัญชีธนาคาร ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สมัครพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ผู้สูงอายุถือว่าได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป สามารถเปิดบัญชีเงินฝากธนาคาร เพื่อที่จะเข้าถึงการบริการพื้นฐาน โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมค่ะ ทั้งนี้หมายความว่านะคะ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุใบเดียว ติดต่อสอบถามที่ทางธนาคารหรือว่าโทรสอบถามก็ได้ เปิดบัญชีพื้นฐาน ฟรีค่าแรกเข้านะคะแล้วก็ค่ารายปีบัตรเครดิต ฟรีค่ารักษาบัญชี 3 ไม่กำหนดยกเว้นเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี ซึ่งใครที่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ นั่นก็คือคนไทยที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปในกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองละค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการเปิดบัญชีพื้นฐาน0 บาท พร้อมสมัครบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ทางธนาคารใดก็ได้ค่ะ หรือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชม แล้วในส่วนของการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามนโยบายของทางภาครัฐนะคะ ก็สามารถเปิดบัญชีธนาคารนะคะ โดยอยู่ในขั้นพื้นฐาน0 บาท พร้อมสมัครบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับทางธนาคารใดก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่มีบัญชีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพียงท่านเปิดบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็สมัครพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ก็จะสามารถเข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ